สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีนะครับ เอาเขาเรียกว่าตะไคร่นะครับออกจากสายยางนะครับ เวลาใช้ไปนานๆนะครับ สายยางมันก็จะมีตะไคร่อยู่ครับ และเราก็ไม่สามารถจะเอาอะไรมาทำความสะอาด สายยางได้นะครับ เพราะว่ามันยาวเป็น10 เมตรเลยนะครับ ทีนี้จะทำยังไงนะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้ปากสายยางนะครับ อันนี้เป็นด้านออกนะครับ อันนี้เป็น พูดผิดครับ อันนี้เป็นด้านที่ว่าสายยางปล่อยน้ำออกมานะครับ แต่ตัวนี้ น้ำเข้าตรงนี้นะครับ เอาออกเลยนะครับ เอาฟองน้ำยัดเข้าไปเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวฟองน้ำมันก็จะออกมานะครับทำหลายๆรอบนะครับ ตอนนี้มันกระตุกกระตุกนะครับเรียบร้อยนะครับ ออกมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ ปิดก่อนนะครับ ทุกครั้งที่มันจะออกมานี่สายยางมันจะกระตุกนะครับ อันนี้หนึ่งรอบแล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนเอาใหญ่หน่อยนะครับ เอาเศษสกอตไบรท์เลยนะครับ สกอตไบรท์สีเขียวยัดเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งอันนะครับ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ สังเกตนะครับตอนนี้นี่ครับ เศษตะไคร่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิด ออกมาเลยนะครับ ถ้าน้ำมันกระตุกกระตุกนะครับแสดงมันใกล้จะออกนะครับ นี่ครับกระตุกสองรอบนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เอาอีกสักประมาณหนึ่งรอบนะครับ ใส่ไปใหม่คราวนี้ เราเอาใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่เกินไปมันก็จะอุดตันนะครับคราวนี้เอาใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใส่ไปในรูเลยนะครับเอาแบบสะอาด เอาให้เกลี้ยงนะครับ สกอตไบรท์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เปิดเลยนะครับปุ๊บเลยนะครับ สังเกตนะครับเมื่อไหร่ที่มันจะออกในปลายสายยางมันจะกระตุกนะครับน้ำมันจะกระตุกนะครับ1 2 3ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ออกมาอีกแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ตะไคร่นะครับ ตะไคร่นี่เต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับ พิสูจน์นะครับออกจริงหรือเปล่านะครับอันนี้หนึ่งอันแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ตะไคร้ เอาเศษอะไรมาให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่าตะไคร้มีจริงครับ นี่ครับนี่ตะไคร้นะครับ เศษตะไคร้ที่มันอยู่ใน สายยางนะครับ เยอะหรือเปล่านะครับ สายยาง ตัวนี้ใช้มาเป็นปีๆแล้วนะครับมันก็มีเยอะนะครับ นี่ครับเศษตะไคร้นะครับ เดี๋ยวเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องล้างบ่อยๆให้มันสะอาดครับ เต็มเลยนะครับตะไคร้ อันนี้เศษใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ใหญ่หน่อยครับ เยอะขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เยอะมากนะครับตะไคร้ นี่เลยนะครับ โอ้โห ยังไม่หมดนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับลองใหม่ ทีนี้เอาใหญ่กว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิม ขยับไซส์นะครับเอาเต็มใบเลยนะครับนี่ขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ สายยางสะอาดสะอาดครับให้มันเกลี้ยงเลยเหมือนสายยางใหม่นะครับ เพราะเราขัดด้านในไม่ได้นะครับ ใส่ไปเลยทีนี้เอาฝืดๆหน่อยนะครับยัดเข้าไปนะครับ ปุ๊บนะครับ อย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับ ทำไม่ออกเลยตัวใครตัวมันเลยนะครับ นะครับเอาใหม่นะครับ สังเกตปลายน้ำนะครับถ้ามันกระตุกกระตุกแสดงมันจะออกนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ กระตุกประมาณ3ครั้งนะครับ ออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ เอา2อย่างนะครับยัดไปเลยนะครับ เอาให้มันสะอาดนะครับเอาให้เกลี้ยงนะครับ เวลาเราให้น้ำไก่มันจะได้สะอาดไม่ต้องได้กินตะไคร้นะครับ ใส่ไปอีก ครับ ทำไม่ออกก็ตัวใครตัวมันนะงานนี้นะครับ ใส่ไป3อันเลยนะครับ อันนี้รุ่น High Power นะครับ3อันนะครับ ปุ๊บไปแล้วนะครับตะกี้เห็นรอยตะไคร้ไปรอยสกอตไบรท์แล้วนะครับทีนี้มาดูปลายน้ำนะครับ ทำมากระตุก3รอบแสดงมันออกแล้วนะครับ1 2 3ปุ๊บ1อันเรียบร้อยนะครับ จบเกม โอ้โหเต็มเลยนะครับตะไคร้เต็มเลย ครับ ออกก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีติดนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ในน้ำก็เป็นตะไคร้เต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนถังใหม่นะครับถังขาวนะครับถังขาว มันจะได้ชัดเจน นะครับ หมดแล้ว ตอนนี้มันไม่เห็นตะไคร้นะครับ ตอนนี้ตะไคร้เต็มเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นถังสีก็ได้นะครับเป็นถังสีออก เหลืองๆนะครับ ส้มๆนะครับ ได้เห็นตะไคร้นะครับ อันนี้สังเกตนะครับตะไคร้เยอะมากนะครับตอนนี้ มันไม่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับว่ามันมีหรือเปล่านะครับตะไคร้นะครับ นี่ครับตะไคร้ นี่ครับออกมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับเอาผ้าขาวๆรองให้ดูนะครับ ตะไคร้เยอะแยะนะครับ นี่เลยนะครับเศษของมันนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนถังนะครับ เอาถังสีอื่นลองครับ โอ้โหนะครับเยอะเลยนะครับ ตะไคร้ในสายยางนะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นถังสีส้มนะครับตอนนี้ ยัดไปใหม่นะครับ อันนี้เอาอีกรอบเดียวพอนะครับ เอาให้มันสะอาดเกลี้ยงเกลาครับ ใส่ไปเลย ถ้ามันตันกับตัวใครตัวมันครับใส่ไป2ใส่ไป3ใส่ไป4ใส่ไป5ตายละทีนี้ ออกไม่ออกไม่รู้นะลองใหม่นะครับถ้ามันออกก็เกลี้ยงเลยนะครับ มาลองกันนะครับถ้ามันกระตุกออกนะครับ ไปแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวมันหลุดเอาใหม่นะครับมันหลุด เอาใหม่เปิดแล้วนะครับ ดูน้ำนะครับ หนึ่ง สองโอ้โหเรียบร้อยนะครับ คราวนี้จบเกมนะครับม้วนเดียวจอดนะครับ เรียบร้อย นะครับ เราต้องทำให้หลายรอบจนมันเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับก็ค่อยๆไปทำแล้วกันครับเพราะมันต้องใช้เวลาแต่บอกได้เลยว่า สะอาดนะครับอย่างต่ำก็ 80-90% ขึ้นไปนะครับถ้าเราทำบ่อยๆนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะเพราะว่าตะไคร้บางตัวมันก็ยึดติดแน่นนะครับแต่ถามว่าออกไหมเนี่ยออกแน่นอนนะครับชัวร์นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูในถังนะครับ นี่ครับถังเศษตะไคร้นะครับ เต็มเลยนะครับ ด้านล่างก็เป็นสกอตไบรท์นะครับด้านบนก็เป็นตะไคร้ลอยไปลอยมานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาให้ดูวิธีเอาตะไคร้นะครับ หรือว่าทำความสะอาดตะไคร้ในสายยางนะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ